โอเค เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้ในเกม Minecraft นะฮะ ใน Let's Play Minecraft เดี๋ยวเปิด shader แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ยังไม่ได้เปิด shader ไปเล่น Mineplex มา Oh my goodness เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ shader ต้องอันนี้ อ่ะ ผมใช้แบบ High นะครับผม โอเค โหแสบจ้า สว่างเป็นหลอดซีนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอรีเลือดเราหน่อยดีไหมวันนี้ทำอะไรดี ผมอยากตกปลาว่ะ แต่ว่าแต่ก็อยากหาเพชรเหมือนกัน นี่มาเผาก่อน ไก่มากินก่อน ปึ๊บ โอเค ไม่มีถ่านสุดยอดไปเลยลูกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มา ว่าผมยัดถ่านเอาไว้สัก อ่ะ ไว้เท่านี้แล้วกัน โอเค ยัดเอาไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวก็ได้ใช้นะฮะ แล้ววันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองนะฮะ อ่ะ โอเค ลงเหมืองต่อนะฮะ ตอนนั้นหาเพชรยังไม่ต่อเลยหนึ่งหัวใจเรายังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ทุบข้าวก่อน จังหวะนี้ เดี๋ยวไปนอนกันก่อน เดี๋ยวไปนอนแล้วไปตกปลานะฮะ เดี๋ยวค้าไปตกปลาแล้วมีสติงอยู่ไหม น่าจะมีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอ้ มีสองอันพอดีเลยโคตร อุ้ยแต่เรามีเบ็ดตกปลาแล้วฮะ โอเคนะครับผม อ่า โอเค ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง นั่งอยู่นิ่งๆ ไม่ใช่ละ โอเค นะครับผม มีปลาสักตัวไหมนะ ต้องวิ่งมาแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวตกใกล้ๆดีกว่าวะแม่ง <laughs> มองไม่เห็น มองบ่เห็นเด้อ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไปตกปลามันบักบักอย่างนั้น มันดูมีออร่าอยู่ด้านบน ปิ๊บปิ๊บ มันต้องมีกระแสน้ำวิ่งมานะคะ มันเป็นการว่ายไปกินเหยื่อของปลานะ นะครับผมวิธีดูตกปลาง่าย นี่มาอย่างนี้ โอ้โห รีบไปนะฮะ ว่าจะทำให้ดูซะหน่อยนะครับผม อ่า มามามาตอนนี้เราไม่รีบครับผม เราใจเย็นๆนะฮะ ใจร่มๆ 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 ตกปลาครับผมวันนี้ เดี๋ยวคือว่าถ้าผมอยากจะตกปลาจริงๆเนี่ยผมต้อง enchant ก่อน ผม enchant ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวได้ไปตกปลาดีแล้วตกเอาธนูเทพมาแล้วก็ไปลงเหมืองอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้หาทรัพยากรดีๆนะคะ มีที่ enchant แล้วจะได้แบบว่า เออในช่วงนี้นะ ในช่วงลงเหมืองเนี่ยเอา pickaxe fortune ไปนะ ในช่วงแบบเก็บหินเนี่ยเอา pickaxe silk touch ไปนะ ในช่วงตกปลาเนี่ยเอาเบ็ดตกปลารัวสองไปนะ อะไรประมาณนี้นะ ปุ๊บโอเค นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามีเพชรแล้วเราก็ต้องทำไป Nether ได้ใช่ แต่จริงๆไป Nether มันไม่ต้องใช้เพชรก็ได้นะ มันมีวิธีอยู่ แต่ต้องใช้เหล็กเยอะนิดนึงนะครับผม โอเค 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 ไม่ได้ดูเลยมีปลาติดเบ็ดบ้างหรือเปล่า My God เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย ตกใหม่ฮวงจุ้ยมันอาจจะไม่ดีตรงนี้ นี่ตรงนี้ซะเลย เดี๋ยวหันไปปุ๊บข้าวอาจจะโตก็ได้ ใครจะไปรู้เดี๋ยวเมล็ดซีดอ้าว ลืมไปต้องถือไปตกปลาไว้ อ่า โอเค เดี๋ยวเรารอปลาเนาะ อีกสักสองสามตัว รีเลือดหน่อยช่วงนี้ อืม หมาสักตัวสิลูก ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ฮึบ โอเค ไป โอ้เราวิ่งไม่ได้ด้วย รู้สึกถึงความ โอ้ย โอ้ตกใจ ไหน ข้าวโตบ้างหรือเปล่า โอ้ มีข้าวโตแฮะ โอเค เราน่าจะรีเลือดเราเต็มนะคะ ถ้าเราเอาปลาสองตัวนี้ไปเผานะ คือที่ผมทำเตาเผาอย่างนี้เว้ย คือเตาอันเนี้ย จะไว้เผาแร่กระจุ่มกระจิ๋มเว้ย ซึ่งอันนี้ไม่จุ่มจิ๋มละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอา sapling มา เนี่ยไว้เผาอาหารอันเดียวเงี้ย ส่วนอันนี้ จะไว้เผาแร่แบบเยอะๆนะฮะ โอ้ย จะปักท็อตทำไม ชิบหาย เอามา โอเคนะคะผม แล้วก็เอาอันนี้มานี่แทนนะ อ่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเรา ตอนนั้นเราเจอบ่อลาวาปะวะ เราเจอแต่นั่นนะ ที่เป็นเลวีนเนาะ แล้วก็ pickaxe เหล็กอันเดิม น้ำนะฮะ เราขาดไม่ได้น้ำสำหรับลงเหมืองนะ ต้องเอาไว้สล็อต สล็อตนี้แล้วกันนะ จะได้กดปุ่มนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ปุ่มนี้ ปุ่มไหนวะ โอเค ปุ่มนี้นะฮะ ไม่ใช่ปุ่มนี้ดิ อ๋อ ปุ่มเลขสี่ดิ มันอยู่สล็อตไหนของมันวะ เดี๋ยว สี่ ห้า โอเค เราเอื้อมห้าเนาะ ผมว่านะเว้ย เดี๋ยวผมขอแบบจัดสล็อตให้มันแบบเข้ามือแป๊บนึง มันควรจะอยู่ตรงไหนเนาะ ห้านี่มันเหมือนเอื้อมไกลไปนะ ผมไว้เอาสล็อตสัก สักสามแล้วกันเนาะ ไปตกปลาไม่เอาไปหรอก ไม่ใช่ พี วี พี นะ โอเค ไว้เดี๋ยวเราขอกินขนมปังหน่อยสิ โอเค สักอันนะฮะ ขนมปังชิ้นแรกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำ achievement ไม่ถึงขนมปังเหรอ อันนี้ getting โอ้ inventory benchmark time style time to farm เดี๋ยวเราทำ time to farm ก่อนเนาะ แล้วก็ขนมปัง time to farm เดี๋ยวเราต้องหา stick ครับผม คอยไล่ทำ achievement รอ โอ้ my god หา stick ครับวางงี้นะฮะ ได้ stick มา แล้วก็ เอาหินแล้วกันนะ ตอนนั้นลงเหมืองได้หิน เอาหินอยู่ในตัวนี่หว่า ชิบหาย time to farm แล้วกันนี่อย่างงี้ปึ๊บ โอเค ปิ้ง อ่า time to farm แล้วก็เดี๋ยวเอา wheat ไปนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ โอเค แล้วก็ ติ้ง ได้ขนมปังนะครับผม โอเค เหล็ก โอเค อ่า ได้ delicious fish ด้วย โอ้ achievement ขึ้นรัวๆบอกเลย อ่า Monster Hunter Sniper ดู เราต้องยิง skeleton ในระยะ ห้าสิบ เมตรนะ สิบ เมตรนี่ก็จะเป็น ห้าสิบบล็อกวะ cow tipper แล้วก็ pig fry นะฮะ อืม จำไม่ได้ pig fry ทำอะไร อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับ cow tipper นะ ต้องให้อาหารวัวนะฮะ อ่า เฮ้ย เค้กว่ะ เรามีไข่ไก่ไหมอะ ไม่มี มีแต่เนื้อไก่ไง มา โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรากินอาหารให้เลือดมันรีก่อนแล้วกันนะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ขนมปัง ปึ๊บ เดี๋ยว แล้วก็ปลา เฮ้ย ขนมปังดีกว่า ปึ๊บ โอเค เลือด เลือดขึ้นมา ปึ๊บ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  โอเค เลือดขึ้นอย่างไวอ่ะ อ่า เต็มเปี่ยมบอกเลย แล้วเราก็เหลือปลาสองตัวนะ เดี๋ยวเราขอคราฟขนมปังเพิ่มดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราลงเหมืองอีกยาวไกลนะ คราฟขนมปังสักอีกสองอันแล้วกันนะ นะครับผม แล้วก็ อ่ะ ใส่นี่ อะไรที่เราไม่ต้องใช้ครับผม เดี๋ยวเราคราฟกล่องเพิ่มนะฮะ เออ เอาไม้มาเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่เก็บของเราไปอยู่ห้องนู้นนะฮะ โอเค สองกล่องนะครับผม อ่า โอเค ไป อ่า เราไว้ตรงนี้แล้วกัน กล่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับหินนะฮะ เฮ้ย เอาไม้ดีกว่าไหม เกี่ยวกับไม้แล้วกัน นะ เกี่ยวกับไม้ เอา เกี่ยวกับไม้ไปให้หมด ไม้ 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 เอ่อ แล้วก็ไม้ ไม้ เอ้ย อันนี้เป็นเครื่องมือแล้วกันนะ แล้วก็ไม้น่าจะหมดแล้ว หรือตาถั่วก็ไม่รู้ ช่วงนี้ไม่รู้ตาเป็นไร <laughs> ตาถั่ว โอ้ my god โอเค เดี๋ยวเรากล่องเครื่องมือไปเก็บนะ ผมว่าผมควรทำ texture plate เว้ย แม่งเดินไปเดินมาโคตรจะลำบาก อ่ะ สองอัน จัดมา โอเค เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ต้อง ตรงนี้ ตรงนี้ เดินเข้า อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ น่า โคตรอัตโนมัตินะฮะ ทอชมาครับผม แล้วก็ต้องไม้จำนวนหนึ่งนะครับ น้ำจำนวนหนึ่ง เออ น้ำ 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 เออ แป๊บนึงนะ เรามีทอชแล้วเราก็ต้องมีไม้จำนวนหนึ่งใช่ เอา นี่ไป โอเค ได้ห้าสิบสองอันนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราไปไหนอะ ต้องใช้บล็อกอะไรด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวเรากด เอฟ สาม ดู Y แป๊บนึงฮะ ตอนนี้อยู่ Y ยี่สิบเก้านะครับผม เดี๋ยวเราขุดไปตรง Y สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ วันนี้ก็อาจจะเป็นโรงเรียนผมสอบเสร็จแล้วนะ ก็ถึงช่วงเวลาอัน <laughs> ได้มีเวลาอัดคลิปแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ร้อนในใกล้หายแล้ว ตอนนี้ไมโครโฟนเป็นอะไรไม่รู้ดังๆเบาๆ ขออภัยด้วย มันเหมือนปรับเสียง auto ป่าวะ นะ แต่ผมค่อยไปปรับในเพื่อนต่ออีกรอบแล้วกัน นะครับผม คือมาขุดนี่ก็มาเก็บหินด้วยแหละนะ ผมจะสร้าง เขาเรียกว่าสะพานนะ สะพานมิตรภาพระหว่างเรา เกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> สะพานไอ้นี่ สะพานระหว่างจุดเกิดกับบ้านเรานะฮะ เราจะได้รู้ว่าเราควรขยายอาณาเขตจากจุดเกิดออกไปทางไหนบ้างนะครับผม แล้วก็ทำสปอนช้างด้วยเนาะ สปอนช้างนี่ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ทราบ แต่น่าจะใช้ได้ว่าเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลนิดนึง ใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับผม ไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ย นี่ไงล่ะ อยู่ข้างบนก็บ้าแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปแบบทื่อๆอย่างนี้ไม่ได้ครับผม เราต้อง save นะฮะ ตอนนั้นมีตัวอะไรเปล่า มันคือน้ำขยับนะฮะ โอเค เราเอาบล็อกดินวางเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขุดเหล็กตรงนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวลืม นะครับผม โอ้เหล็กอย่างเยอะ จัดมา เดี๋ยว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 ดูแป๊บนึง มีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า นะ โอเค นะครับผม อุ้ย พังพอดี อันนี้มา อุ้ยเหล็กอีก โอ้โห เหล็กมาวะวันนี้ วันนี้มันต้องเจอเพชรแล้วใช่ไหม ไม่เจอไม่ขึ้นนะ ไม่เจอต่อ part สอง แต่จะไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวอัดต่อเลย โอเค วันนี้เราไม่ต้องเล่น safe มากครับผม โอเค เดี๋ยวปักทอตรงนี้หน่อยนะ โอเค ไฟครับผม หรือจะไฟ หรือจะไฟอะไรกันนักนะ โอเค ได้อยู่ โอเค เราไปทางแยกก่อนนะฮะ โอ้ ตรงนี้มีเหล็กฮะ เดี๋ยวปักท็อตไปก่อน โอ้ ทางนั้นก็มีทาง ทางนี้ก็มีทาง เดี๋ยวสไลด์หนอน โอ้ ทาง ทาง ทางแบบเยอะมาก เยอะตรงไหน เดี๋ยว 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 มันใช่เหรอวะ โอเค โอเค ขุดถ่านครับผม ช่วงนี้ เรามันยากจนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวทำ pickaxe เหล็กใช้อะไรหมันไส้แล้วนะ <laughs> พูดช้าอะไรกัน pickaxe หินนะฮะ pickaxe หิน pickaxe หินดิ เออ ถึงร้อนในจะหายนะ แต่ก็ยังไม่หายดีเนาะ ยังมีแบบเจ็บๆเล็กน้อยถึงปานกลางและมากสุดนะฮะ เกี่ยวอะไร โอ้ อาการมันไม่ค่อยจะดีนะฮะ ตอนนี้สติไม่ดีนะฮะ โอเค สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะ โอเค โอเค แต่เรามีน้ำเราไม่กลัว ไม่กลัวติดไฟแล้วล่ะ จังหวะนี้ โอเคครับผม ตรงนี้มันทางไม่เอาเดี๋ยวไปทางตรงก่อนเนาะ ว่าเราต้องควรจะไปทางแยกก่อนใช่ไหม ตามสูตรนะฮะ ตามสูตร เฮ้ยแต่ทางแยกมันต่อบล็อกสูงขึ้นว่ะ เอ้า โอ้โห โคตรจะเบิด double หลอก คุณหลอกดาว เฮ้ย ตกใจ ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ redstone โอเค เรามีที่ไว้ทำวงจรแล้วครับผม มา ขุดกันเลย เพียงเหล็กนะฮะผม auto jump นี่มันมาอีกแล้วนะฮะ Comeback Israel <laughs> โอเค ต่อต่อ โอ้ มี obsidian แต่ไม่มีเพชร my god ผมไม่หันกลับมานี่จบเลยเนี่ย พลาดพลาดพลาด โอเค เวลาเรามาทางไหนเราต้องใช้บล็อกดินผิดทางนั้นด้วยนะ ไม่หลงนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องใช้หลักสูตรปักท็อตละ ปักท็อตด้านขวาคือทางที่เรากำลังไปอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาบล็อกดินปิดนะ บล็อก copper ดีกว่า มีเยอะเหลือเกิน เคยทางนี้เราไปแล้วนะ โอเค โอเค เฮ้ย skele skele โอเค เฮ้ย ผมได้ยินเสียง skele อะ เฮ้ย skeleton พอดี อุ้ยจบอ่ะจ่อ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 โอเค เฮ้ย อาหารเราหมดไวขนาดนี้เหรอนี่ เดี๋ยวรีเลือดแป๊บ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งรีก็ได้ เดี๋ยวเก็บเนื้อซอมบี้กินกลางทาง อุ้ยเห็ด เก็บเห็ดก่อน อุ้ยเสียงเกม เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ดิ เสียงบล็อก โอเค โอ้โห ผมว่าจะทำ pickaxe เหล็กว่ะ เฮ้ย เราเอาเหล็กมาอยู่แฮะ เป็นไงเขาได้เตรียมของไง เอามาอันหนึ่งพอเนาะ อันหนึ่งบ้าเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้าผิด โอเค อ่ะ แล้วก็เก็บ stick ของจะเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวต้องมีการขึ้นไปเก็บของก่อนเป็นแน่แท้ โอเค วางกล่อง craft แม่งไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราใช้ pickaxe หินให้หมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยว pickaxe เหล็กยาวๆ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้หมดปุ๊บ เดี๋ยวมี pickaxe เหล็กยาวๆ แล้วก็ต้องสำรองไว้อันหนึ่งนะ ไว้ขุด diamond นะ โอเค โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ พังแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเอานี้มาสำรอง แล้วก็เดี๋ยวเราเอาอาหารมาตรงนี้ อ่ะ แล้ว pickaxe เหล็กเลยแล้วกัน โอเค ขุดเร็วเนาะ มันขุดมันมือ เฮ้ยเก็บมาก่อน โอเค ตรงนี้ยังไม่มีท็อตนะ โอเค เฮ้ย มีคนไม่เนียนครับผม ผมว่ามันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง อุ้ย เฮ้ยผมว่ามันไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี อู้สองตัว อาการมันไม่ค่อยดีแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยยังไง ผมไม่ไปดีกว่าทางเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลย ปิดปิดอย่างด่วนโอเค โอเคตรงนี้ปิดด้วยท็อตแล้วกันนะอ่ะ เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน ตรงเมื่อกี้ไม่ค่อยเอ้ยแต่ผมเกรงว่าอาจจะเป็น spawner แมงมุมแต่เราจะพลาดหรือเปล่าวะ ผมสู้ monster ไม่เก่งไง เหมือนตอนก่อนๆตอนก่อนนี่แบบโอ้โหโชะช้าช้าช้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้มันแบบ มือมันอ่อนเพลียมันช้า เราจะ stealth ปะล่ะอ่าเราสาย stealth อยู่แล้วเนาะ โอเคแถวๆนี้นะครับ ลงมาดิพวก เฮ้ยแมงมุมมันผ่านไม่ได้เว้ย แหมเรารู้ทัน เราอย่างรู้ เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคใส่ stealth เฮ้ยเฮ้ยตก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  เฮ้ยโอเคโอเคอุ้ยสเกลว่ะสเกลว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันรู้มันรู้ เดี๋ยวมาดิเพื่อน มันอยู่มาตรงนั้นใช่ไหมโอเคโอเค แน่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  เดี๋ยววะ เฮ้ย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 ไปทำอะไรเนี่ยว้าย เฮ้ยผมว่าอาการผมไม่ค่อยจะดีว่ะ อาการผมมันมาได้ไงวะ ไม่หายหมดละ โอ้โหเมื่อกี้แทบใจจะวาย อ๋อมันอ้อมเหรอ มันสเต็ปอ้อมพิยดาเหรอ ไหนวะมาทางไหนวะ อ๋อมันเดินอ้อม อ้อมได้เหรอวะ อุ้ยตกใจหมด ช่วงนี้ภาพมันสมจริงไงเลยขี้กลัว โอเคซอมบี้เราไม่กลัวครับผม โอเค อุ้ยมาเป็นฝูงเขาเรียกว่ามาเป็นสเต็ป ทีละตัวเพื่อนได้ทุกคนได้ทุกคน โอเค โอเค ปักท็อตก่อนเลย สร้างอาณาเขตก่อน โอเค เห็นไหมครับเรา กลัวไปเองอุ้ยเสียงใครอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม เฮ้ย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 ผมเหมือนได้ยินเสียงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาการมันไม่ค่อยจะดีอะนะ เฮ้ยเราต้องวิ่งหลบอย่างดิจิตอลไดโนมอน เฮ้ย เฮ้ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง stealth โอเค โอเค เมื่อกี้ปิดไอ้นี่อยู่ปิดโปรแกรม talk อยู่ปะโท ปักท็อตเลย อยู่ดีก็มาเฉยเลยอะ ตรงนี้ผมไม่น่าไปเลยไปทางนี้ดีกว่า มีลาวาด้วยฮะลาดลาวาแบบ โอเคโอเค เฮ้ยมี monster อยู่แถวนี้ มี enemy อยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ทางนี้มันเหล็กทางนั้นเลยอู้ทองด้วย อู้ถ่านด้วย เฮ้ยผมไม่ขึ้นไปดีกว่าวะผมปิดดีกว่า โอเค มาแค่นี้แหละมาแค่นี้แหละเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจร่มๆใจร่มๆ โอเค โอเคอุ้ยมันมาได้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาการไม่ค่อยจะดีแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราปิดแล้วนี่ โอ้ my fucking god โอเค โอ้ตกใจเลย คลิปนี้นี่ลั่นเยอะเนี่ย โอเคได้อาหารมาเพิ่ม อ๋อมันมีการฆ่ามันก้าวข้ามความกลัว โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น พวกนี้มันตายยากจังเลยแฮะ โอ้ my son of a bitch เฮ้ยผมว่ามันต้องปิดเยอะกว่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันก้าวข้ามความกลัวมาอีก ปิดแม่งให้หมดเลยดูสิมึงบักข้ามมาได้ไหมชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทำไมมันมีเรื่องระทึกขวัญอะไรจังซี่ My God เดี๋ยว หมดยังเพื่อนโอเคยังได้อยู่ ตกลงจะเจอไดมอนด์ไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ ถามจริง ถามแบบจริงจัง จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้งถึงเก้าสักที่ไหนก็บ้าแล้วไม่ใช่ละ นั่นมันเพลง โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนมันมีอันนึงปะวะไม่ใช่ เดี๋ยวขุด เก็บเกี่ยวแร่ก่อน โอเคเดี๋ยวเรา ผมว่ามันต้องมีการทำดาบเกิดขึ้นเว้ย ทำดาบแป๊บ ดาบหินนี่มันกระจอกแล้วจังหวะนี้ มา เฮ้ยมันอะไรเนี่ย ไม่ได้เหรอ ทิ้งไปเลยดีไหมโอ้อย่าเพิ่งเก็บไว้สำรองสำรองไว้ก่อนเผื่อดาบเหล็กพัง โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะ pickaxe เหล็กเลยดิ เออ เดี๋ยวเสียเวลาคลิป ไปจัดไปสามสิบนาทีแล้วนี่ ตัดดีไหมโอเค ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกด like subscribe and share นะฮะ เดี๋ยวทุบกล่องครับ โอเค bye bye ครับผม